ว่าหนักมากครับ
คือสรรเสริญกับนินทาเนี่ยเป็นของคู่กันนะ ไม่ว่าเราจะทำแล้วก็ตามเนี่ย แม้เราทำความดีเนี่ยก็จะมีคนจำนวนหนึ่งสรรเสริญ แล้วก็จะมีคนจำนวนหนึ่ง นินทา สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำใจคือว่าเมื่อเราทำความดีแล้วเนี่ย เราไม่ควรจะหวังผลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราด้วยซ้ำนะ ขอให้เราตั้งใจในการทำความดี คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาทำความดีแล้วเนี่ย ก็ยังอด นึกในใจไม่ได้ว่า ปรารถนาการยอมรับปรารถนาคำชื่นชมนะอาตมาคิดว่าการมีสติรู้ทัน ความรู้สึกส่วนนี้เนี่ยก็สิ่งสำคัญเหมือนกัน คนทำดีจำนวนมากเนี่ยมักจะพูดว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี นะทำไมทำดีแล้วไม่มีคนเห็น นะ อันนี้เนี่ยมัน ก็เป็นธรรมดานะที่เราจะรู้สึกแบบนี้แต่ก็ให้ตระหนักว่า เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ยมันแสดงว่าเรามีความยึดติดในความดี นะหรือว่าติดดีนะ ที่ยึดติดในความดีก็หมายความว่าทำความดีแล้วก็อยากจะให้คนเห็นทำความดีแล้วก็อยากจะให้คนยกย่องหรือยอมรับ หรือว่าอาจจะรวมไปถึงว่าอยากจะให้ลูกดีเหมือนเรา อยากจะให้ลูกเนี่ยดีตามความคิดของเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความติดดีนะซึ่งเราก็ต้องรู้เท่าทัน อาตมาคิดว่าถ้าเราปฏิบัติถ้าเราจับหลักได้ว่าการทำจิตอาสาหรือการทำส่วนตามประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันมุ่งไปที่การลดละตัวตนเนี่ย น่าจะมองในแง่ดีนะว่าไอ้มีคนเขานินทาเราเนี่ยมันก็จะช่วย คำนินทาคำว่ากล่าวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเครื่องขัดเกลาตัวตนได้ นะเพราะว่า หรือเป็นการช่วยทดสอบว่าเรายังมีความยึดติดถือมั่นในตัวตนในตัวกูมากแค่ไหน เพราะถ้าเรายังยึดติดถือมั่นในตัวกูเนี่ยเราก็จะรู้สึกหวั่นไหวกับคำวิจารณ์กับคำนินทานะ แต่ให้เราลึกว่า เมื่อใดก็ตามที่เราทุกข์เพราะมีคนนินทาว่ากล่าวเนี่ยให้เราลึกว่าไอ้ที่ทุกข์นี่ไม่ใช่เราทุกข์นะฮะ มันเป็นกิเลสที่ทุกข์ มันเป็นอัตตาตัวตนที่ทุกข์ นะเราอย่าไปเอาความทุกข์ของอัตตาเนี่ยมาเป็นความทุกข์ของเรา นะ อัตตาตัวตนมันต้องการคำชมต้องการคำยอมรับมันไม่ชอบคำตำหนิ มันไม่ชอบคำนินทา ถ้าเรายอมอัตตา ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจเราเมื่อไหร่เราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราฉลาด เราก็จะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องทรมานอัตตาบ้าง นะทรมานอัตตา ก็คือว่ามองว่าไอ้คำวิจารณ์เนี่ย มันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่ทรมานอัตตาได้ อย่าไปทุกข์กับมันนะ ให้เรารู้ทันว่าไอ้ที่ทุกข์นี่ไม่ใช่เราทุกข์มันเป็นอัตตาที่ทุกข์ซึ่งมันก็สมควรที่จะ ทุกข์ตราบใดที่มันยังมีความยึดติดถือมั่น นะ มีคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเพื่อนอาตมาเป็นนักเขียนแกเป็นนักเขียนชื่อดัง ทุกครั้งที่เวลาแกรู้สึกว่าได้รับคำชื่นชมสรรเสริญจนตัวลอยอัตตาฟู เธอก็จะไปทำอย่างนึงคือว่าไปเป็น พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารของเพื่อน ทำอย่างนั้นทำไมนะ มันเป็นวิธีการหนึ่งในการลดอัตตา เพราะว่าถ้าไปเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็จะต้องมีคน ก็ต้องทำตามความต้องการของลูกค้าบางทีลูกค้าก็บ่นลูกค้าก็โวยวาย เธอถือว่าเนี่ยเป็นของดีนะ เป็นของดีที่จะช่วยลดละหรือว่า เป็นการละพยศของอัตตา นะ เธอต้องการหาเรื่องให้กับตัวเองเพื่อให้อัตตาเจอสิ่งเหล่านี้มันจะได้คลายพยศหายพยศ ให้เราลองมองว่าคำวิจารณ์คำต่อว่าเนี่ย มันเป็นของดี มันเป็นการบ้านที่ฝึกเราให้ลดละอัตตามันเป็นสิ่งที่จะมาทรมานอัตตา ทำให้มันหายซ่าหายพยศสักที อาตมาคิดว่า เปิดใจต้อนรับสิ่งเหล่านี้ นะ มีหลวงพ่อท่านบอกว่าคนดีนะ ใครโยนขี้หมาให้ก็กลายเป็นดอกไม้หมด นะ ใครปาขี้หมาให้ก็กลายเป็นดอกไม้ ก็คือเปลี่ยนคำวิจารณ์เปลี่ยนคำตำหนินี่ให้กลายเป็นของดี ก็คือเป็นเครื่องฝึกเรา เป็นเครื่อง สอนให้เราลดละ อัตตา
ครับ
นะเป็นกำไรฮะไม่ใช่ขาดทุน
ครับ
ค่ะ
ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับในเวลา1ชั่วโมงนะครับพวกเราก็ได้รับฟัง
ค่ะ
ธรรมะที่หลากหลายจากพระอาจารย์นะครับจริงๆก็ไม่รู้จะสรุปไงเริ่มตั้งแต่ ตัวร่างกายของคนเราที่พระอาจารย์บอกนะครับก็ยังมีการขับถ่ายของเสียออกนะครับเพราะฉะนั้นเราทำไมไปเก็บพวกโกรธเกลียดนะไว้ในจิตใจเรามากมายนะครับเราก็ควรจะหมั่นดีท็อกซ์นะดีท็อกซ์จิตใจของเรานะครับขจัดความโกรธเกลียดอิจฉาริษยาให้ออกไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันทำความดีมีจิตอาสานะครับเพื่อเพาะต้นกล้าในจิตใจแห่งความดีของเราเนี่ยให้เจริญงอกงามนะครับแล้วคอยเฝ้าดูนะครับช่วงไหนที่คิดว่ามันเริ่มเหี่ยวเฉาก็พยายามเติมเข้าไปใส่เข้าไปตลอดเวลานะครับและท่านก็ ยังแนะนำเลยครับครับ
ได้ให้ประโยชน์หรือว่าอานิสงส์นะคะของการทำจิตอาสา3ประการนะคะก็คือการ
ครับ
ลดความทุกข์ของเรานะคะเพิ่มประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นนะคะการทำให้ ตัวเรามีคุณค่ามากขึ้นแล้วก็ลดตัวตนด้วยนะคะนอกไปจากนี้ก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
ในโอกาสนี้
ที่สำคัญ
นะคะค่ะ
ก็คืออย่างนี้เรียกว่า ท่านอยากให้เราคิดถึงตนเองนะครับถ้าเราคิดถึงตนถ้าอย่าให้คิดถึงตนเองนะเพราะถ้าเราคิดถึงตนเองเนี่ยทุกข์ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าคิดถึงคนอื่นไว้ทุกข์ที่ว่าใหญ่มันก็จะไม่มีนะครับก็สำคัญนะครับแล้วท่านก็ให้ประเด็นที่สำคัญในการทำจิตอาสาก็คือพยายามให้ทำงานเป็นกลุ่มไว้นะครับอย่าทำเดี่ยวแล้วก็
ใช่ ในการเริ่มต้น
มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่ปล่อยวางผลซะนะครับแล้วก็มีความกล้าที่จะทำแล้วก็มีความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะทำนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือ ท่านให้อานิสงส์ของ การมีจิตอาสานะครับท่านว่า จิตอาสามาความทุกข์ไป มีจิตอาสาไว้ชีวิตไม่ไร้คุณค่านะครับจิตอาสาลดตัวตนทำให้คนสมบูรณ์ได้สุขแท้อยู่ที่ใจเรามีได้ต้องเริ่มต้นเลยนะครับก็เป็นประโยชน์ดีๆของจิตอาสานะครับที่เราจะ เริ่มต้นกันนะครับทำให้ดีขึ้นแต่ในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะก็ในนามของผู้บริหารนะคะพวกเราทุกคนก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลนะคะที่มาร่วมสนทนาธรรมถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็มีเมตตามาให้ธรรมะเป็นทานแก่พวกเรานะคะในโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญนะคะรองศาสตราจารย์ดร.บุญสมเลิศหิรัญวงศ์นะคะมอบของ ที่ระลึกถวายของที่ระลึกแก่พระอาจารย์ไพศาลค่ะ
พร เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่
ค่ะก็สำหรับ
ที่แล้วอ่ะ อ๋อ ขอบคุณ
โครงการหรือกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะของท่านอาจารย์ไพศาลนะคะก็ หนึ่งในนั้นที่พระอาจารย์ได้แจ้งให้พวกเราทราบในวันนี้นะคะก็คือโครงการธรรมยาตราลุ่มน้ำลำปะทาวนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 1-8 ธันวาคมนะคะถ้าเกิดพวกเรา มีความสนใจอยากร่วมกิจกรรมนะคะหรือแม้กระทั่งร่วมทำบุญนะคะก็ สามารถที่จะไปร่วมได้นะคะก็จะมีการเดินใช่ไหมคะพระอาจารย์จาก ชัยภูมินะคะไปสู่ต้นน้ำนะคะแล้วก็เดินผ่าน วิวต่างๆมากมายเลยนะคะถนนอุทยานทุ่งนานะคะถ้าเกิดว่าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ที่ www.visalo.org นะคะ visalo.org ค่ะ
พระอาจารย์เน้นว่าทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกข์กายแต่สุขใจมันเป็นยังไงนะครับเราได้ร่วมกัน
ใช่ค่ะนอกจากจะได้รณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะเราก็ยังได้ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะไม่ว่างครบ8วันไปได้ไหมคะ
กี่วันก็ได้ครึ่งวันก็ได้
ครึ่งวันก็ได้นะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกไปวันช่วง4 5 6ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์4 5 4 5 6
ค่ะ ค่ะหรือว่าถ้าจะร่วมทำบุญนะคะข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมีขันให้นะคะแล้วก็ ในวันนี้นะคะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมและหวังว่าโอกาสหน้านะคะก็จะ ได้ มีกิจกรรมขึ้นมาให้อีกนะคะในวันนี้เดี๋ยวออกไปข้างนอกก็เชิญรับเบรกได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ